ขอเจริญพร มาอย่างญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย วันก่อนอาตมาได้นำเรื่องของพระโพธิสัตว์นะซึ่งเสวยพระชาติเป็นเตมิยกุมารนะ ซึ่งญาติโยมก็ฟังมาถึงตอนที่ ว่า เมื่อพระองค์ทรงมีพระชน มายุได้หนึ่งปีหนึ่งขวบนะ ก็ไม่ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็ไม่เคยตรัสไม่เคยร้องไม่เคยขยับเขยื้อนพระวรากายร่างกายเลยเนี่ยพวกนางนมทั้งหลายก็ มีความสงสัยอยากจะจับพิรุธพระโพธิสัตว์โดยการไม่ยอมให้กินนมไม่ยอมถวายนมนะผ่านมาหนึ่งปีโยม พอเข้าปีที่สองเนี่ยก็อยากจะทดลองอีกว่า บุคคลที่มีอายุหนึ่งปีผ่านไปแล้วเนี่ยคือเด็กอายุหนึ่งปีผ่านไปแล้ว มักจะชอบกินขนมของขบเคี้ยวต่างๆก็คิดจะเอาขนมของขบเคี้ยวเนี่ยมาทดลองพระโพธิสัตว์นะนะ ญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้ทีนี้ข้อความจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ฟังต่อได้เลยนะ พระราชกุมาร ขออภัยโยม พวกข้าพระองค์จักทดลองพระกุมารด้วยขนมและของเคี้ยวกราบทูลดังนี้แล้วให้พระกุมารทั้งห้าร้อยคนเหล่านั้นนั่งใกล้ๆพระราชกุมาร นำขนมและของเคี้ยวต่างๆเข้าไปวางไว้ใกล้ๆพระมหาสัตว์ แล้วกล่าวว่าท่านทั้งหลายจงถือเอาขนมและของเคี้ยวนั้น ตามชอบใจคือพูดกับพวกเด็กๆทั้งหมดนะนะแล้วพากันยืนแอบดูอยู่ พวกทารกที่เหลือ ทะเลาะยื้อแย่งกันและกันถือเอาขนมและของเคี้ยวมาเคี้ยวกิน ฝ่ายพระมหาสัตว์ทรงโอวาทพระองค์ว่าแน่พ่อเตมิยกุมาร ถ้าเจ้าประสงค์นรก ก็จงประสงค์ขนมและของเคี้ยวเป็นผู้กลัวภัยในนรก จึงไม่ทอดพระเนตรดูขนมและของเคี้ยวเลย แม้ทดลองด้วยขนมและของเคี้ยวในระหว่างในระหว่างอย่างนี้ เป็นเวลาหนึ่งปี ก็ไม่เห็นความพิรุธของพระโพธิสัตว์ อืมโยมเนาะ กลัวจริงๆนะพระองค์เนี่ย ทำยังไงเนาะพวกเราจึงจะกลัวนรก มากเหมือนกับพระโพธิสัตว์กลัวโยมจะได้ไม่ต้องทำบาปนะ แต่นั้นคณะอมาตย์ก็กราบทูลพระราชาว่าข้าแต่พระมหาราชธรรมดาทารกสองขวบย่อมชอบผลไม้น้อยใหญ่พวกข้าพระองค์จักทดลองพระกุมารด้วยผลไม้ กราบทูลดังนี้แล้ว นำผลไม้น้อยใหญ่ต่างๆเข้าไปวางใกล้ๆพระโพธิสัตว์แล้วกล่าวว่า ท่านทั้งหลายจงถือเอาผลไม้น้อยใหญ่เหล่านั้นตามชอบใจเถิดแล้วพากันยืนแอบดูอยู่ เหล่าทารกที่เหลือต่างต่อสู้ทุบตี กันและกันถือเอาผลไม้ เหล่านั้นเคี้ยวกินอยู่ ฝ่ายพระโพธิสัตว์ก็โอวาทพระองค์ว่าแน่พ่อเตมิยกุมารถ้าเจ้าประสงค์นรก ก็จงประสงค์ผลไม้น้อยใหญ่ทั้งหลาย เป็นผู้ถูกภัยในนรกคุกคามไม่ทอดพระเนตรดูผลไม้น้อยใหญ่นั้นเลย แม้ทดลองด้วยผลไม้น้อยใหญ่ในระหว่างในระหว่างอย่างนี้ เป็นเวลาหนึ่งปีก็ไม่เห็นความพิรุธของพระโพธิสัตว์ น่าเห็นใจเหมือนกันโยมนะ เห็นใจเสด็จพ่อเสด็จแม่นะที่ได้ลูกมาโดยยากแสนยากลูกด้านมาเป็นคนใบ้คนหนวกคนเปลี้ยนะ แต่นั้นคณะอำมาตย์กราบทูลพระราชาว่าข้าแต่มหาราชธรรมดาทารกสามขวบย่อมชอบของเล่น พวกข้าพระองค์จักทดลองพระกุมารด้วยของเล่นกราบทูลดังนี้แล้วจึงให้ทำรูปช้างเป็นต้นสำเร็จด้วยทอง เป็นต้นวางไว้ใกล้ๆพระโพธิสัตว์ เหล่าทารก ที่เหลือ ที่เป็นบริวารของพระโพธิสัตว์นะต่างแย่งกันและกันถือเอา ฝ่ายพระมหาสัตว์ไม่ทรงทอดพระเนตรดูอะไรอะไรเลยแม้ทดลองด้วยของเล่นในระหว่างอย่างนี้อย่างนี้เป็นเวลาหนึ่งปี ก็ไม่เห็นความพิรุธ ของพระโพธิสัตว์อืมโยมนะ แต่นั้นคณะอมาตย์ก็กราบทูลพระราชาว่าข้าแต่พระมหาราชธรรมดาทารกสี่ขวบชอบโภชนาหาร ชอบอาหารอร่อยอร่อยโยม พวกข้าพระองค์จัก ทดลองพระกุมารนั้นด้วยโภชนาหารกราบทูลดังนี้แล้วจึงน้อมโภชนาหารต่างๆเข้าไปถวายพระมหาสัตว์แม้เหล่าทารกที่เหลือต่างก็ทำเป็นคำคำบริโภค ฝ่ายพระมหาสัตว์ทรงโอวาทพระองค์ว่าแน่พ่อเตมิยกุมารอัตภาพของเจ้าที่ไม่ได้โภชนะบริโภคนับไม่ถ้วน ในชาติที่เราเวียนว่ายตายเกิดมาเนี่ยที่ไม่ได้กินอาหารน่ะมีมากมายนับไม่ถ้วนนะ แม้ในชาตินี้ไม่ได้กินสักมื้อหนึ่งคงไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างนี้โยม ทรงกลัวภัยนรกไม่ได้ทอดพระเนตรดูโภชนาหารนั้น คงจะหลับตานิ่งหรือ ไม่ได้มองดูไม่ได้ให้ความสนใจอะไรเลยโยมนะ เหมือนคนที่เสียสติเหม่อลอยนะ อันนี้เป็นอธิษฐานบารมีเป็นความ สัจจะของท่านนะนะลำดับนั้นพระชนนีคือเสด็จแม่ของพระโพธิสัตว์ เป็นผู้เหมือนมีพระหฤทัยแตกทำลาย ให้พระโอรสเสวยโภชนาหารด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองอืมโยมนะปกตินี่ก็ เป็นวันนะนะโยมไม่ได้ให้อาหารเลยนะ เสด็จแม่ก็ทนไม่ไหวโยมกลัวลูกจะหิวนะ ทนไม่ได้ก็ต้องไปให้อาหารด้วยพระองค์เองแม้ทดลอง ด้วยโภชนาหารในระหว่างในระหว่างอย่างนี้เป็นเวลาหนึ่งปีก็ไม่เห็นความพิรุธของพระโพธิสัตว์ ไม่แสดงอาการเลยโยมว่ามีเสียงอะไรนิดหน่อยก็ไม่มีนะขยับเขยื้อนร่างกายก็ไม่มี แต่นั้นคณะอำมาตย์กราบทูลพระราชาว่าธรรมดาทารกห้าขวบย่อมกลัวไฟ โอ้โยม ทดลองด้วยไฟเนี่ยจะทดลองอย่างไรนะ พวกข้าพระองค์จักทดลองพระกุมารด้วยไฟกราบทูลดังนี้แล้ว ให้ทำเรือนใหญ่มีหลายประตู ที่พระลานหลวงมุงด้วยใบตาล ให้พระมหาสัตว์ซึ่งแวดล้อมด้วยเหล่าทารกที่เหลือ นั่งท่ามกลาง ทารกเหล่านั้นแล้วจุดไฟ เหล่าทารกที่เหลือเห็นไฟลุกโพลงทั้งกลัวทั้งสะดุ้ง ต่างร้องลั่นวิ่งหนีไป ฝ่ายพระมหาสัตว์ทรงดำริว่าความร้อนแห่งเพลิงนี้ ยังดีกว่าไหม้ ด้วยไฟในนรก พระมหาสัตว์มิได้มีความหวั่นไหวเลย เหมือนพระมหาเถระผู้เข้านิโรธสมาบัติ ครั้นเมื่อเพลิงลุกลามมา อำมาตย์ทั้งหลายก็อุ้มพระโพธิสัตว์ออกไป แหมโยมคิดว่าจะไม่ช่วยนะ แต่พระองค์ก็ยอมตายนะโยมนะ ความคิดของพระองค์ แม้จะรู้ไม่รู้ว่าเขาทดลองเราเนี่ย ถ้าจะตายในกองไฟนี้ก็ยอมเพราะว่าตายแค่ไม่กี่ชั่วโมง แต่ถ้าไปทำบาปและตกนรกเนี่ยจะถูกไฟเผาเป็นร้อยปีพันปีแสนปีนะ ก็ยอมเอาโยม แม้ทดลองด้วยไฟในระหว่างในระหว่างอย่างนี้เป็นเวลาหนึ่งปีก็ไม่เห็นความพิรุธของพระโพธิสัตว์ คือปีหนึ่งจะทดลอง หลายๆครั้งนะซ้ำๆกันนะหลายๆครั้ง ถ้าไฟก็ไฟหลายๆครั้งอย่างนี้โยม แต่นั้นคณะอำมาตย์กราบทูลพระราชาว่าข้าแต่พระมหาราช ธรรมดาทารกหกขวบ ย่อมกลัวช้างตกมัน โยม พวกข้าพระองค์จักทดลองพระกุมารด้วยช้างตกมัน กราบทูลดังนี้แล้วให้ฝึกช้างเชือกหนึ่งซึ่งฝึกอย่างดี ให้พระโพธิสัตว์ ซึ่งแวดล้อมด้วยเหล่าทารกที่เหลือประทับนั่งณพระลานหลวง แล้วปล่อยช้าง ช้างนั้นบรรลือเสียงโกญจนาท เอางวง ตีพื้นดินสำแดงภัยมาเหล่าทารกที่เหลือเห็นช้างตกมันก็กลัวมรณภัย จึงวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางอือโยมน่ากลัวนะ อย่าว่าแต่เด็กนะโยมนะผู้ใหญ่ก็กลัวเหมือนกันโยมช้างตกมันอาละวาด วิ่งมาเนี่ย ฝ่ายพระมหาสัตว์เห็นช้างตกมันนั้นมาทรงคิดว่าเราตายเสียที่งาช้างตกมันตัวดุร้ายยังประเสริฐ กว่าไม่ในนรกอันร้ายกาจ พระมหาสัตว์ถูกภัย นรกคุกคามประทับนั่งตรงนั้น นั่นเองไม่หวั่นไหวเลย ลำดับนั้นช้างที่ฝึกดีแล้วนั้นแล่นเข้ามาจับพระมหาสัตว์ อืมเอางวงมาจับนะเหมือนจับ กำดอกไม้วิ่งไปวิ่งมา ทำให้พระมหาสัตว์ลำบากยิ่ง อันนี้ช้างฝึกมาดีแล้วนะโยมนะ ไม่ใช่ช้างตกมันจริงๆนะโยมแต่พระโพธิสัตว์จะรู้หรือว่าเป็นช้างที่ฝึกมาก็ยอมตายในงาช้างโยม มหาชนรับพระมหาสัตว์จากงวงช้างแล้วนำออกไป แม้ทดลองด้วยช้างตกมันในระหว่างในระหว่าง อย่างนี้เป็นเวลาหนึ่งปีก็ไม่เห็นความพิรุธของพระโพธิสัตว์ พระราชาตรัสถามพวกราชบุรุษว่าพวกท่านรับพระกุมาร นำออกมา พวกท่านรับพระกุมารนำออกไป ในเวลามาพระกุมาร ไว้มือหรือเท้าบ้างหรือไม่เป็นความร้อนพระทัยของ พระราชานะ กลัวพระโอรสจะเป็นคนง่อยเปลี้ยจริงๆนะโยมอยากให้อยากรู้ว่า ลูกของเราเนี่ยขยับมือขยับเท้าบ้างก็จะชื่นใจดีพระทัยมากนะ ราชบุรุษทั้งหลายกราบทูลว่าหาไม่ได้เลยพระเจ้าข้า ไม่ได้ขยับเขยื้อนอะไรเลยนะ ทรงหารือว่าพวกเราจักทำอย่างไร จะทำอย่างไรเนาะทีนี้โยมเนี่ย แต่นั้นคณะอำมาตย์กราบทูลพระราชาว่าขอเดชะธรรมดาทารกเจ็ดขวบย่อมกลัวงู พวกข้าพระองค์จักทดลองพระกุมารนั้นด้วยงูกราบทูลดังนี้แล้ว จึงให้พระมหาสัตว์กับเหล่าทารกที่เหลือนั่งที่พระลานหลวง ปล่อยงูทั้งหลายซึ่งถอนเขี้ยวแล้วเย็บปากแล้ว ในการที่พระโพธิสัตว์ ประทับนั่งแวดล้อมไปด้วยเหล่าทารกที่เหลือ ทารกที่เหลือทั้งหลายเห็นงูดุร้ายเหล่านั้นก็ร้องลั่นวิ่งหนีไป อืมโยม ฝ่ายพระมหาสัตว์ทรงพิจารณาภัยในนรกทรงดำริว่าความพินาศไปในปากของงูดุร้ายยังดีกว่า ตายในนรกอันร้ายกาจ ดังนี้แล้วจึงนิ่งเฉย เหมือนเข้านิโรธสมาบัติ คราวนั้นงูทั้งหลายก็เลื้อยมารัดพระสกลกายของพระมหาสัตว์ แผ่พังพานอยู่บนพระเศียรของพระมหาสัตว์อืมโยมนะ น่ากลัวจริงๆแม้ในการนั้นพระมหาสัตว์ก็ไม่ได้หวั่นไหวเลย แม้ทดลองด้วยงู ในระหว่างในระหว่างอย่างนี้เป็นเวลาหนึ่งปีก็ไม่ได้เห็นความพิรุธของพระโพธิสัตว์ พระราชาตรัสถามพวกราชบุรุษว่าพวกท่านรับพระกุมาร นำออกไปในเวลามาพระกุมารไหวมือหรือเท้าบ้างหรือไม่ ราชบุรุษทั้งหลายกราบทูลว่าหาไม่ได้เลยพระเจ้าข้า ทรงหารือว่าพวกเราจะทำอย่างไร อืมโยมนะพระโพธิสัตว์นี่แหละโยมบุคคลที่จะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยโยม จะต้องมีสัจจะบารมีมีอธิฐานบารมีมีขันติบารมีมีอุเบกขาบารมีโยม แล้วก็ไม่ใช่ชาติเดียวเท่านั้นนะโยมเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นกัปเป็นกันไม่งั้นเถอะ จะต้องบำเพ็ญบารมีถึงสี่อสงไขยกระไรแสนกัปเป็นอย่างน้อยนะ พวกเราซึ่งเป็น พุทธสาวกเนี่ยก็พิจารณาดูก็แล้วกันโยมบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งที่พระองค์ทรง แนะนำให้เราละทิ้งเราก็ควรจะทิ้งบ้างโยมบาปอกุศลที่ควรทิ้งบุญกุศลที่ควรเจริญ กามคุณทั้งหลายเนี่ย ที่ควรจะ ปล่อยควรจะละควรจะวาง ควรจะบรรเทาบ้างก็พิจารณาดูก็แล้วกันนะเป็นการ ตอบแทนบุญคุณที่เราได้เป็น พุทธสาวกของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสรู้มาด้วยความยากลำบากเนี่ย ทรงอดทนบำเพ็ญบารมีมาก็เพื่อโปรดเวไนยสัตว์ ความกรุณาสงสารของพระองค์ยิ่งใหญ่ไพศาล พวกเราอยู่ใต้พระบารมีของพระพุทธเจ้าเนี่ย ควรจะทำอะไรบ้าง ที่พระองค์ทรงยกย่อง พระองค์ทรงสรรเสริญชื่นชมนะพิจารณาดู ทีนี้เป็นอย่างไรโยมแต่นั้นคณะอำมาตย์กราบทูลพระราชาว่าขอเดชะธรรมดาทารกแปดขวบย่อมชอบมหรสพฟ้อนรำ ชอบดูการละเล่นโยมนะ พวกข้าพระองค์จักทดลองพระกุมารด้วยมหรสพฟ้อนรำกราบทูลดังนี้แล้วให้พระกุมารประทับนั่งณพระลานหลวงกับทารกห้าร้อยคน แล้วให้แสดงมหรสพฟ้อนรำ เหล่าทารกที่เหลือเห็นมหรสพฟ้อนรำแล้ว ต่างกล่าวว่าดีดีพากันหัวเราะ เฮฮาส่วนพระมหาสัตว์ทรงพิจารณาภายในนรกว่า ในเวลาที่เราบังเกิดในนรกความรื่นเริงหรือโสมนัส ไม่มีแม้ชั่วขณะหนึ่ง เวลาไปเกิดนรกไม่มีการละเล่นอย่างนี้นะ จึงนิ่งเฉย มิได้ทอดพระเนตรดูอะไรอะไร นั้นเลย แม้ทดลองด้วยมหรสพฟ้อนรำในระหว่างในระหว่างอย่างนี้เป็นเวลาหนึ่งปี ก็มิได้เห็นความพิรุธของพระโพธิสัตว์ พระราชาตรัสถามพวกราชบุรุษว่าพวกท่าน รับ พระกุมารนำออกไปในเวลามา พระกุมารไหวมือหรือเท้าบ้างหรือไม่ราชบุรุษทั้งหลายกราบทูลว่าหาไม่ได้เลยพระเจ้าข้า ทรงหารือว่าพวกเราจะทำอย่างไร น่าสงสาร พระราชานะโยม จะทำอย่างไรเนาะเนี่ย แต่นั้นคณะอำมาตย์กราบทูลพระราชาว่าขอเดชะธรรมดาทารกเก้าขวบย่อมกลัวสัตตรา กลัวมีดหอกดาบโยม พวกข้าพระองค์จักทดลองพระกุมารด้วยสัตตรา จึงให้พระมหาสัตว์ประทับนั่งณพระลานหลวงกับทารกห้าร้อยคนในเวลาที่ทารกห้าร้อยคนกำลังเล่นกันอยู่บุรุษผู้หนึ่งถือดาบมีสีดังแก้วผลึก กวัดแกว่งบรรลือโห่ร้องโลดเต้นปรบมือยักเยื้องท่าทางคูตวาดว่า ได้ยินว่าราชโอรสองค์หนึ่งของพระเจ้ากาสิกราชเป็นการกินีเขาอยู่ไหนเราจักเอาดาบตัดศีรษะเขา วิ่งกล่าวอยู่ ดังนี้ เหล่าทารกที่เหลือเห็นดังนั้นทั้งกลัวทั้งสะดุ้งร้องลั่นวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง ส่วนพระโพธิสัตว์ทรงพิจารณาภัยในนรก ทรงเห็นว่า เราพินาศเสียในคมดาบอันร้ายกาจ ยังดีกว่าตายในอุสุทนรก ดังนี้แล้วประทับนั่งเหมือนไม่ทรงทราบ ลำดับนั้นบุรุษนั้นเอาดาบจดลงที่ศีรษะอืมโยม ถ้าเป็นพวกเราคงจะสะดุ้งนะ แล้วกล่าวกับพระมหาสัตว์ว่าเราจัก ตัดศีรษะท่าน แม้ทำให้พระมหาสัตว์สะดุ้งก็ไม่สามารถจะให้สะดุ้งได้ จึงได้หลีกไป อืมโยมนะ บุรุษถือดาบก็ต้องหลีกไปนะ ทำอะไรพระโพธิสัตว์ไม่ได้เลยทรงกลัว ขนลุกขนพองก็ยังไม่มีโยม แม้ทดลองด้วยดาบในระหว่าง อย่างนี้อย่างนี้ เป็นเวลาหนึ่งปี ก็ไม่ได้เห็นความพิรุธของพระโพธิสัตว์ พระราชาก็ได้ตรัสถามพวกราชบุรุษอย่างนี้ว่าพวกท่านรับพระกุมารนำออกไปในเวลามาพระกุมารทรง ไว้มือหรือเท้าบ้างหรือไม่ ราชบุรุษทั้งหลายก็กราบทูลว่าหาไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า พระราชาก็ทรงหารือว่าบัดนี้พวกเราจักทำอย่างไร อืมโยมทดลองยังไงยังไงนี่ก็ไม่เห็นว่าพระโพธิสัตว์จะขยับเขยื้อนเลยโยม บางทีก็น่าใจอ่อนเหมือนกันนะ แต่นั้นคณะอำมาตย์กราบทูลพระราชาว่าขอเดชะธรรมดาทารกสิบขวบ ย่อมกลัวเสียง ควรจะใช้เสียงทดลองพระกุมารว่าหนวกหรือไม่ กราบทูลดังนี้แล้วจึงให้ แวดวงที่บรรทมด้วยม่าน ทำช่องไว้สี่ข้าง ให้คนเป่าสังนั่งอยู่ใต้ที่บรรทม ไม่ให้พระโพธิสัตว์เห็นตัว ให้เป่าสังขึ้นพร้อมกัน ได้มีเสียงกังวานพร้อมกัน นางนมทั้งหลายให้พระมหาสัตว์ บรรทมเหนือที่บรรทมอำมาตย์สี่คนยืนอยู่ที่ข้างทั้งสี่ แลดูอริยาบถ ของพระมหาสัตว์ ตามช่องม่าน มิได้เห็นวิการแห่งพระหัตถ์พระบาท หรือเพียงกระดิกไหว อันเผลอสติของพระมหาสัตว์เลยอืมโยมนะ พระโพธิสัตว์ก็ไม่รู้หรอกนะว่าใครแอบดูอยู่ในช่องม่านโยมแต่ข้างล่างเตียงอ่ะ มีคนเป่าสัง พอเสียงดังขึ้นมาพร้อมกันนี่อาจจะสะดุ้ง ตกพระทัยกระดิกมือกระดิกเท้า แต่พระองค์ไม่เผลอสติเห็นไหมโยมตรงนี้รู้ตัวว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย จะขยับเขยื้อนทำลายสัจจะไม่ได้นะโยม นี่เป็นความยิ่งใหญ่ในการบำเพ็ญบารมีของพระโพธิสัตว์ บุคคลที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าโยม ราชบุรุษทั้งหลาย พระราชาได้ตรัสถามพวกราชบุรุษว่าลูกของเราไหวมือหรือเท้าบ้างหรือไม่ราชบุรุษทั้งหลายก็กราบทูลว่าหาไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า ทรงปรึกษาว่าบัดนี้พวกเราจักทำอย่างไรแม้ทดลองด้วยการเป่าสังในระหว่างในระหว่างอย่างนี้เป็นเวลาหนึ่งปีก็ไม่ได้เห็นความพิรุธของพระโพธิสัตว์เลย แต่นั้นคณะอำมาตย์ก็กราบทูลพระราชาว่าขอเดชะธรรมดาทารกสิบเอ็ดขวบโยมผ่านมาสิบเอ็ดปีแล้วนะโยมพระโพธิสัตว์ก็คงจะเจริญเติบโตมาเรื่อยนะโยมนะรูปร่างกายก็ สมส่วนสมบูรณ์ด้วยลักษณะบุญญาธิการทุกอย่างโยมถึงพร้อมด้วยรูปลักษณ์ว่างั้นเถอะ ธรรมดาเด็กอายุสิบเอ็ดขวบย่อมกลัวเสียงกลอง ควรจะทดลองพระกุมารด้วยเสียงกลอง เมื่อล่วงไปปีหนึ่งอำมาตย์ทั้งหลาย แม้ทดลองได้เสียงกลองในระหว่างในระหว่าง อย่างนี้นั้นเป็นเวลา ปีหนึ่ง ก็ไม่ได้เห็นความพิรุธของพระโพธิสัตว์ โยมสิบเอ็ดขวบทดลองด้วยเสียงกลอง ต่อมาสิบสองขวบทดลองด้วยประทีปโยม ทดลองอย่างไรนะ ได้ให้พระโพธิสัตว์บรรทมในที่มืด เวลาราตรีนะให้ไปนอนในที่มืดคิดว่าพระกุมารจะยังพระหัตถ์หรือพระบาทให้ไหวหรือไม่หนอ ไม่มีใครเห็นนะโยมในที่มืดนี่ และทำประทีปให้ลุกโพลงในหม้อทั้งหลาย ให้ประดับประทีปอื่นๆขอไปให้ดับประทีปที่อื่นๆเสีย ให้พระโพธิสัตว์บรรทมหน่อยหนึ่งในที่มืดแล้วยกหม้อประทีปน้ำมัน ทั้งหลายขึ้น ทำให้สว่างพร้อมกันทีเดียวพิจารณาดูอริยาบถของพระโพธิสัตว์ ก็ไม่ได้เห็นแม้สักว่าความไหวพระกายของพระมหาสัตว์ อันนี้เอาพระโพธิสัตว์ไปนอนไว้ที่มืดนะโยมนะแล้วก็แอบเอาหม้อประทีป ไปตั้งไว้ ทีนี้ช่วงให้พระโพธิสัตว์นอนในที่มืดนี่พระโพธิสัตว์อาจจะไม่รู้เผลอ อาอาจจะเคลื่อนไหวมือ หรือเท้าเนี่ยแล้วก็จุดไฟขึ้นให้ลุกโพลงขึ้นพร้อมกัน นะเมื่อพระโพธิสัตว์ตกพระทัยอาจจะขยับมือเป็นต้นนะแต่ว่า เมื่อทดลองดูแล้วเนี่ยพระโพธิสัตว์ไม่ได้ขยับเขยื้อนแม้แต่นิดเดียวเลย นะ แม้ทดลองด้วยประทีปในระหว่างอย่างนี้เป็นเวลาหนึ่งปี ก็ไม่ได้เห็นความ พิรุธของพระโพธิสัตว์นะ พระราชาก็ตรัสถามว่าลูกของเราไหวมือหรือเท้าบ้างหรือไม่ราชบุรุษทั้งหลายกราบทูลว่าหามิได้เลยพระพุทธเจ้าข้า ทรงหารือว่าพวกเราจักทำอย่างไรโอ้โหโยมผ่านมาสิบ สองขวบแล้วโยม สิบสามขวบจะทดลอง ด้วยอาการอย่างไรก็ขอให้ญาติโยมติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันต่อไปเอาละวันนี้เวลาหมดลงแล้วโยมอาตมาภาพ พระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายวันนี้ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร